สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้ว คลิปสั้นตัดกรรมไวนะคะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงทำยังไงเดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ แต่ก่อน หัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผก็ไปแต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งก็กินคำใหญ่ฉีกปลาแดกก็ตอนใหญ่ใหญ่ดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกเคยอายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบอกเคยมีฮักกับไผ ฮักมันเป็นจังใดเฮาบอกเคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อตัวใดที่เคยใส่ก็บังบ่งามแต่งโตก็เป็นสมองอาบน้ำโดนจนพอทักแต่งโตงามจนมาอีดังจำหน้าบ่ได้ โอ้คนตาหล่น ก็ใจมันหลงมากมากก็เลยต้องหาหาหา สวัสดีโลกทุกคนเลย อ่ะเอาคนตาออกเลยนะคุณสิตา ให้เธอเข้าใจว่าฮักเลย สดกว่านี้ก็ปากกดีแล้วนะคะคุณสิตาสวัสดีค่ะปาล์มปิ่นมนัสนะคะสวัสดีคุณส้มเกี้ยงคุณสุทธิพรรักรักค่ะคุณกัชมนนะคะแม่เอี่ยวสุริรัตน์คุณฤชากรครูแหม่มครูโอปนิสราค่ะคุณวิเวียนนะคะน้ำพึ่งโลกสวัสดีคุณสมหญิงครูดาดานะคะพี่อ้อรังสียาจากเวียดนามคุณทองใสนะคะคุณสุพัฒนาคุณวริษฐานะคะคุณน้ำรินนะคะคุณมิ้มครูดาดานะคะ คุณปาวรีนะคะสวัสดีคุณหญิงนะคุณบีคุณอนุภาด้วยสวัสดีนะคะลูกศิษย์จากกัมพูชาด้วยนะคะสวัสดีโอโมนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีดานิวลูกคุณแฮปปี้ลักกี้คุณกระจงน้อยนะคะอ่านไม่ทันเลยอ่ะ ก็ใจมันหลงมากมากก็เลยต้องหาหา ก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลองต้องบอก ข้อความบังหน้าคุณหน่อยไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะไลฟ์อยู่หลังบ้านนะคะเด็กๆเล่นเกมกันอยู่ ฮักอายคนเดียว สวัสดีทุกคนเลยวันนี้นะคะคลิปสั้นนะคะตัดกรรมได้นะคะวันนี้ถ้ารู้สิ่งนี้เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงกับครูสิตานะคะครูสิตาจากผู้หญิงที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด1,000,000%สาบานเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันสาบานเลยว่าดิฉันนะคะเหลือเงินติดตัว20บาทจริงๆนะคะและมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถ้าไม่จริงขอให้คืนนี้นอนตายไปเลยนะคะแต่ถ้าจริงขอให้นะคะลูกศิษย์ทุกคนที่เชื่อมั่นในครูนะคะได้ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าครูเป็นล้านล้านเท่านะโอเคป่ะ ฮักฮักน้องก็เลยมักมักมักก็คนน่ารักใจหยุดใจ เดี๋ยวเรียนเรียกองค์ก่อน อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสมาก่อนหัวเราะมา ว่าฮักเลย พรุ่งนี้วันครูแล้วใช่ไหม สวัสดีจ้าทุกคนเลยนะคะอ่ะ มา ไหนนะคะใครที่นะคะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็อยากจะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงเลขเข้ามาทางนี้เลยนะคะครูสิตานะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะย้ำก่อนนะว่าไม่ได้นะคะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่ามีชื่อเสียงเงินทองมาก่อนนะคะเกิดจากจนมากๆเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นนะคะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณจิราภาบอกว่ากำลังเคลียร์จิตค่ะมีแต่เรื่องให้คิดค่ะทุกวันทุกชั่วโมงทุกวินาทีไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่คิดนะคะมนุษย์เนี่ยคิดทุกเรื่องวันละนะคะ 50,000 กว่าเรื่องทุกวันตลอดเวลาแวบอยู่แล้วดังนั้นคุณเป็นมนุษย์นะคะคุณต้องคิดอยู่แล้วนะคะสวัสดีพี่ดาวพองศรีจากนอร์เวย์ด้วยนะคะจากต่างประเทศทุกประเทศเลยสวัสดีรวบตึงนะคะครูสิตาไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะเข้าเนื้อหาเลยทุกคนจะได้ย้อนดูได้นะคะวันนี้ไม่มีมนุษย์คนใดที่ไม่คิดทุกคนคิดอยู่แล้วค่ะคิดทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีปะปนกันไปนะคะวันนี้คลิปสั้นตัดกรรมได้อย่างแน่นอนครูสิตาเองก็เป็นคนที่คิดมากด้านลบๆมาตลอดนะคะเพราะว่าจนในภาวะที่เราเกิดมาค่อนข้างจนกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินชีวิตไม่ได้เกิดมาโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะค่อนข้างอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างยากจนค่ะครูสิตานะคะดิ้นรนนะคะอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้ขอโทษค่ะอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้มาตลอดระยะเวลาตั้งแต่เล็กจนโตเพราะว่าบ้านเราค่อนข้างจนน้ำปลาไม่มีจะกินนะคะครูสิตาใส่เสื้อในมือสองกางเกงในมือสองจนถึงม.6 เลยนะคะครูนะตามหาคำว่าสำเร็จมาตลอดค่ะแต่ครูก็อดคิดไม่ได้ว่าครูจะสำเร็จยังไงครูจบแค่ม.6 ค่ะครูไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมครูไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่รวยๆนะคะครูกู้เงินยืมเรียนตั้งแต่เล็กจนโตนะคะครูนะคะเลือกที่จะมีชีวิตคู่ครองตั้งแต่อายุ19นะคะมีลูกตั้งแต่อายุ22นะคะ คนจนน้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะทำอะไรได้ก็ทำนะคะ นะมีลูกซะเลยนะคะชีวิตผิดหวังซ้ำซ้อนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถ้ารู้เรื่องนี้ก็คงรวยนะคะตั้งแต่5ขวบแล้วนะคะคงไม่ได้คลอดจากท้องแม่นะคะคงจะพุ่งออกมาจากท้องแม่เลยนะคะแม่ไม่ต้องเบ่งเดี๋ยวหนูมาเองเนาะแต่เราไม่รู้เรื่องนี้นี่คือกฎวิทยาศาสตร์ที่คนไทยหลายคนยังไม่รู้ค่ะขอบพระคุณทุกคนที่ร่วมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันคนไทยจะหมดเคราะห์กรรมจากครูสิตาแน่นอนนะคะเพราะครูสิตาเปลี่ยนชีวิตได้นะคะครูจากคนที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทครูมาเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้ค่ะเป็นกฎระดับโลกย้ำอีกครั้งนี่คือกฎระดับโลกไม่ใช่คุณใส่มนต์ดำแต่คือพลังงานนะคะเหมือน Wi-Fi เหมือนกระแสไฟฟ้าคุณไม่เคยเห็นว่าแสงสีเสียงมันสีอะไรแต่มันสามารถนะคะที่จะดูไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ได้นะคะคุณนะคะยังใช้กระแสไฟอยู่ไม่เชื่อเอานิ้วจิ้มปลั๊กนะคะถ้า ไฟดูดนะคะก็แปลว่ามันมีกระแสไฟอยู่จริงอะไรที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีจริงครูได้เจอกฎวิทยาศาสตร์นี้ก่อนหน้านี้เคยดูภาพยนตร์ The Secret ดูนิวรอนมา10 กว่าปีค่ะไม่เข้าใจว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานแบบไหนวันนี้ครูสิตาจะอธิบายให้เราเข้าใจแบบง่ายๆค่ะการเปลี่ยนชีวิตของครูเริ่มต้นที่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูย้ำทุกคลิปเลยนะคะย้ำทุกคลิปเลยนะคะคือการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกหลายคนอยากจะรวยหนูคิดมากอยู่หนูเหนื่อยจังเลยหนูท้อแล้วนะหนูจะเปลี่ยนอารมณ์ยังไงมันไม่ได้ยากเลยค่ะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต ครูสิตาจากคนหงุดหงิดหัวเสียคุณจะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงถามคุณหน่อยค่ะว่าความฝันคุณลงทุนกี่บาทคะ ความฝันคุณลงทุนกี่บาทคะ การที่คุณจะลุกขึ้นมาฝัน ให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จมันลงทุนเท่าไหร่คะ ฝันก็ฝันฟรีแต่ทำไมถึงคิดเรื่องราวดีๆให้ตัวเองไม่ได้วะ นี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกใครเพิ่งมาไป search คำว่า neuron ไป search คำว่าภาพยนตร์ The Secret ค่ะมันเป็นกฎระดับโลกแต่มนุษย์โดยทั่วไปเขาสอนไม่เข้าใจ ครูสิตาสอนไทยเป็นไทยใครฟังภาษาไทยโคตรโชคดีโคตรตื่นรู้โคตรโชคดีได้ดูคลิปนี้นี่คือสุดยอดคลิปที่เปลี่ยนชะตากรรมคุณเป็นชะตากรรมดีค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้ยินไม่ผิดค่ะคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคุณก่อนค่ะคุณมีอารมณ์ลบๆและคุณหวังว่าเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ no way ไม่มีทางค่ะ the impossible แค่คุณอารมณ์ดีคุณยังทำไม่ได้เลย แค่คุณกล้าที่จะฝันคุณยังไม่กล้าที่จะฝันเลย คุณฝันถึงเรื่องราวดีๆวันหนึ่งกี่นาทีคะ คุณพูดถึงเรื่องราวดีๆวันหนึ่งกี่วินาทีคะ และคุณพูดถึงเรื่องราวลบๆและสิ่งที่ทำให้คุณไปไม่ถึงฝันกี่นาทีต่อวัน หนึ่งวันมี 1,000 กว่านาทีคุณคิดเรื่องราวดีๆกี่นาทีคะ ถ้าครูบอกเราว่าความฝันมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมันแค่มีความคิด ครูเริ่มต้นจากการมีความคิดค่ะในตอนที่ครูติดลบ10 ล้านครูบอกตัวเองว่ากูจะมี100 ล้านทำไมต้องมี100 ล้านถ้าคิดว่าตัวเองมี10 ล้านแล้วมันก็ต้องใช้หนี้ไปหมด10 ล้านครูก็ไม่เหลือเงินติดตัวเลยสิ ครูเริ่มต้นที่จะฝันก่อนค่ะ ฝันถึงมันค่ะว่าเฮ้ยหน้าตาอย่างกูนี่แหละจบม.6 นี่แหละเปลี่ยนผัวมาหลายคนนี่แหละกูเจอทางลัดระดับโลกแล้วกูจะลองฝันดูดิว่าถ้ากูมี100 ล้านมันจะเป็นยังไง100 ล้านมันจะเป็นยังไงวะถ้าคนอย่างกูจนๆอย่างกูเนี่ยจนของจริงอย่างกูเนี่ยติดแบล็คลิสต์อย่างกูเนี่ยจะลุกขึ้นมารวยได้มันจะเป็นยังไงวะ เข้าใจ moment ป่ะ ไอ้คนจนๆอย่างกูนี่เนี่ยไอ้ที่เปลี่ยนผัวมาเยอะอย่างกูนี่เนี่ยไอ้คนที่คนดูถูกทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย ไปไหนมีแต่คนดูถูกไปไหนจะยืมเงินใครเขาหนี ไอ้คนที่ทำท่าอวดดีอวดเก่งแต่แม่งไม่มีจะแดกอยู่เนี่ย แล้วจะลุกขึ้นมาอวดดีด้านดีๆจะทำได้ไหมเล่า เอ้าเจอทางลัดอะ ลงทุนแค่ความฝันคุณมีหนี้3 ล้านแต่คุณฝันว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มวันละหมื่นเมื่อไหร่จะหมดหนี้วะ เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงแค่ฝันยังไม่กล้าเลย ครูสิตาคำนวณเลยค่ะหนี้สินมีเท่าไหร่อ้อกูมีหนี้10 ล้านอ้าวแล้วกูจะใช้หนี้หมดยังไงงั้นกูต้องฝันมากกว่า10 ล้านสิไม่งั้นกูจะหมดหนี้ได้ไงทันไหมคะ ทันไหม เริ่มต้นสตาร์ทตรงนี้กับอีหนูเพราะคุณคิดว่าชาตินี้กูจะใช้หนี้หมดไหมคุณเลยหาเงินได้เท่าไหร่เลยไม่พอจ่ายหนี้ คุณคิดอยู่แล้วคุณคิดอยู่แล้ววันวันหนึ่งคุณคิดทั้งวันแหละคุณคิดว่าคุณจะหาเงินไหนจ่ายหนี้วะกูหาเงินได้จ่ายแต่หนี้กูหาเงินได้จ่ายแต่หนี้เงินกูหมุนกูหาได้จ่ายแต่หนี้นี่คิดแม่อย่างนี้ทั้งวันแล้วกฎวิทยาศาสตร์นี้ก็ทำงานดึงดูดเรื่องราวที่คุณพูดมาคิดมารู้สึกมาเอามาแม่งหมดเลย จริงป่ะ1 นาทีคิดลบ59 วินาที คิดเรื่องดีแวบเดียวแต่หวังว่าจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ no way ลงทุนที่ความฝันก่อนตอนนี้ใครมีหนี้เท่าไหร่พิมพ์มาค่ะ ทำไมไม่กล้าฝัน5 ล้าน7 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านแล้วทำไมไม่กล้าฝัน ความฝันใช้เงินลงทุนด้วยหรอ Hello you นี่คือกฎวิทยาศาสตร์ใครทำคนนั้นได้กรุณาไป search ภาพยนตร์ The Secret ค่ะเป็นกฎระดับโลกขายดีพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าหนังสือไปซื้อหนังสือระดับโลกมาบ้างไม่ใช่อ่านแต่นิยายน้ำเน่าดูแต่ข่าวลบๆดูแต่ฆ่ากันดูแต่ยิงกันมลพิษเป็นยังไงกูจะตายวันตายพรุ่ง ทันไหม มีหนี้เท่าไหร่ถามซิถามตัวเองตอบได้ไหมมีหนี้เท่าไหร่รู้ตัวไหมมีหนี้เท่าไหร่ บางคนยังไม่รู้ตัวเองเลยว่ากูมีหนี้เท่าไหร่ มีหนี้3 ล้านแล้วเราตั้งเป้าหมายเราเท่าไหร่ ช็อกไหมคะ บางคนมีหนี้3 ล้านหนูคิดว่าหนูมีรายได้เดือนละแสนหนูก็สุดยอดแล้วค่ะชาติหน้ามั้งมึงจะหมดหนี้ มีหนี้เท่าไหร่พูดค่ะก็ดิฉันมีหนี้10 ล้านทำไมดิฉันต้องบอกว่าดิฉันจะหาเงินได้เดือนละล้านแล้วเมื่อไหร่กูจะใช้หนี้หมดอ่ะ10 เดือนกูทำงานฟรีอะดิ ต้นทบดอกดอกทบต้นไม่ต้องกินพอดีมั้ง ครูสิตาปลดหนี้10 ล้านใน3 เดือนเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ค่ะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ก็แค่เปลี่ยนความคิด ก็แค่กล้าฝัน1เปลี่ยนความคิด2กล้าฝันใหญ่กว่าหนี้ที่กูมีแล้วก็แบบเหลือแดกด้วยทันใช่ไหมลูก ทันไหม ฝันไม่กล้าคิดหมดสิทธิ์ได้ตั้งแต่ฝันแล้วหนูขับรถวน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 ที่ไหนวนที่ความคิดตัวเอง เน่าเฟะเละเทะก็วันๆเมื่อกี้ก็พูดแล้วไง1 วันมี1,000 กว่านาทีกูคิดลบไปแล้ว1,000 นาทีอีก400 นาทีคิดบวกแล้วมันจะได้เรื่องราวดีๆเหรอเป็นไปไม่ได้ ครูสิตาทำอย่างไรถึงเปลี่ยนชีวิตเร็ว1ตั้งเป้าหมายความฝัน2เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก ตั้งเป้าหมายความฝันเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกอาจจะเรียงไหนมาก่อนก็ได้เหมือนกัน3เชื่อว่าแม่งเป็นไปได้ ใครจะพูดหาอะไรช่างแม่งเชื่อว่าแม่งเป็นไปได้ก็ในเมื่อกูเชื่อเรื่องราวลบๆกูยังได้ลบๆเลยในเมื่อกูเชื่อว่ากูเงินหมุนกูมีแต่หนี้กูมีผัวกี่คนเวรกรรมกูหมดเลยชีวิตกูแม่งบัดซบบัดสีกูยังได้เลย เชื่อได้ลบๆกูยังได้เลย ก็ช่างแม่งกูจะเชื่อ ทันไหม ขอโทษนะคะไม่ได้พูดเพราะครูแปดสอนแหกค่ายค่ะสอนให้ถึงใจถึงอารมณ์ทันเนาะ วันนี้อยากจะเปลี่ยนชีวิต ช่างแม่งไม่เป็น เวลาใครพูดอะไรโอ๊ยเจ็บโอ๊ยปวด อย่าว่าไม่ทำดีกว่ากู จบ เชื่อว่าแม่งเป็นไปได้ ด้านลบยังเชื่อเลยเชื่อว่าผัวจะห่วยแตกผัวยังห่วยแตกเลยเชื่อว่าผัวจะเจ้าชู้ผัวยังเจ้าชู้เลยเชื่อว่าเงินไม่พอใช้ทำไมได้ล่ะลูกฝึกด้านลบมาจนช่ำชองนะเราอะพอเรื่องบวกอะให้ลองไม่ลองอะไม่ลองอะ <laughs> ไม่ลองอะ ก็ลองสิลูกไม่ตายนี่ฟรีนะเนี่ยคลิปบ้า เชื่อว่าแม่งมันไปได้ถามว่าคนค้านครูสิตาเท่าไหร่โอ๊ย ทุกคน มึงอย่าเพ้อฝันขอบคุณจักรวาลที่ขานรับมึงอย่าเพ้อเจ้อแล้วเธอแล้วมึงอ่ะมีหนี้จนประสาทแดกหรือเปล่าแล้วก็เลยถามมันไปเบาๆว่าก็ที่นี่กูประสาทแดกแบบนี้มึงยินดีใช้หนี้ให้กูไหมแล้วกูจะได้หยุดประสาทแดก เงียบจ๋อมแล้วมึงจะห้ามกูมีอารมณ์ดีทำไมมึงห้ามกูทำไม ข้อ4ค่ะ ปฏิเสธคนที่หวังดีประสงค์ร้ายกับตัวเองให้ด้วยทันเนาะ มึงเป็นไรอะบอกมึงเป็นไรอะหัวเราะ <laughs> อีนี่บ้าแล้วอ๋อกูหยุดบ้าได้นะ ยืมเงินจ่ายหนี้กูหน่อย10 ล้าน คนที่ห้ามคุณทุกรูปแบบเวลาคุณมีความสุขอะ ทันไหม ครูสอนให้กูบวกขาดผัวเลยลบอ่ะที่รักเดี๋ยวเขาไม่บวกนะตัวเองเลี้ยงดูเขาหน่อยช่วยใช้หนี้แทนหน่อยเดี๋ยวป้า15 ล้าน หลีกพ้นได้ไหมที่บ้านคนคิดลบเยอะมึงก็ไปเช่าห้องอยู่สิ ไม่มีเงิน แล้วมึงก็เก็บตัวอยู่ในห้อง ตอนครูสิตาอยู่ห้องเช่า DJC อพาร์ตเมนต์มีคนพูดลบไปค่ะเยอะแยะ แม่ค้าขายลูกชิ้น ขายร้านชำขอโทษค่ะร้านชำอยู่ใต้ตึกโอ้โหเห็นมีความฝันอยากออกรถเบนซ์ออกเมื่อไหร่ล่ะตอนนั้นกูยังเช่าห้องอยู่เลยกูติดหนี้10 ล้าน ร้านสปาก็เจ๊งแดกดัน ก็ไม่อะไรเนาะตอนนี้ก็ขับรถเบนซ์ไปวันนั้นก็ขับรถเบนซ์เปิดประทุนไปแค่นั้นเองอีกวันก็ขับปอร์เช่ มีหลายคันพี่ที่จอดทำไม่พอ หัวเราะที่หลังดังกว่าเยอะโอเคไหม วันนั้นทำยังไงคะอ๋อไม่เป็นไรพี่นึกในใจช่างแม่ง มึงก็ยังขายของชำอยู่ใต้ตึกอยู่เลย ทันปะ จำได้หมดแหละลูกคนที่ดูถูกเหยียดหยามเราอะ เวลาคนเขาดูถูกอย่าให้เขาดูถูกมึงต้องทำให้เขาดูผิด ไม่เป็นไรค่ะยิ้มยิ้มอวยค่ะ ดีออกมึงเจอกู เปลี่ยนแรงกดดันเป็นแรงผลักดันกูไม่ได้แก้แค้นมึงแต่กูสะใจตัวกูเองทันเนาะ ใกล้แล้วค่ะพี่ตอนนั้นยังไงคะยังมีหนี้อยู่เลย ทุกวันนี้นะคะ เขามาขายลูกชิ้นแทนครูสิตาแล้วปิ้งลูกชิ้นอยู่หน้าปิ้งไปใจละรัวที่มึงเปิดเบนซ์มาเป็นไง กูเปิดประทุนโชว์อีกต่างหากสะใจแทบจะถอยรถชนนะลูกชิ้นเหมาเหมาเท่าไหร่คะสะใจไหมคะ อย่าให้เขาดูถูกให้เขาดูผิด ตลอดชีวิตให้คนอื่นเขาดูถูกตลอดเช่นมันจะไปได้สักกี่น้ำกูจะไปได้สักกี่น้ำสม ชีวิตมึงยังอ่อนดอยเลยใครจะช่วยมึงได้ ลุกขึ้นมาเป็นพลังให้ตัวเองครูสิตาติดลบ10 ล้านแม่งไม่มีใครเห็นด้วยแบกหน้าไปที่ไหนพวกหัวเราะยิ้มเยาะกระเทาะกันอุ้ยนี่บ้ามันบ้าดูมันไรสนบ้า เดินไปที่โลตัสไม่มีใครอยากมองหน้ากูเลยขำกันหมด อีตาบ้าไปแล้วอีตาโลตัส ทุกวันนี้เดินผ่านที่โลตัสขอสักเส้นได้ไหมล่ะที่ข้อมืออ่ะ อ๋อทำมาหาแดกสิคะพี่ ดีๆเนาะ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ทำยากเลยเป้าหมายของคุณน่ะเป้าหมายความฝันคุณมันเล็กเกินไปที่จะลงมือทำหรือเปล่า เป้าหมายใหญ่ทำเท่าเป้าหมายหรือยัง5ค่ะลงมือทำให้เท่าเป้าหมายด้วย มีหนี้3 ล้านแต่เวลาทำงานทำเหมือนทำงาน 3,000 นะเนาะ แค่บวกขาดคิดดีทั้งวันกล้าฝันใหญ่ทำงานที่รวยได้ คิดบวกขาดให้ได้ปิดหูหมาเปิดตาอินทรี มันเป็นไปได้ ยากกว่าลูก ถ้ายากนะลูกเดินเท้าเปล่าไปเทือกเขาเอเวอเรสต์ลูกดูแล้วจะเป็นไปได้กว่าสำหรับหนู แค่อารมณ์ดีบอกทำไม่ได้ แค่ควบคุมตัวเองไม่ให้กัดชาวบ้านเขาทำไม่ได้เดินตีนเปล่าไปเทือกเขาเอเวอเรสต์ลูกถ้ามันจะสำเร็จง่ายขนาดนั้น แค่เปลี่ยนอารมณ์นี่ง่ายสุดแล้วฟรีด้วยเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองอะ เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์ผัวนี่เราอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะตบเลยนะจะโกรธเธอนะจะกำลังบวกขาดอยู่ไม่เกี่ยวเลย คุมตัวเองค่ะอย่าไปกัดคนอื่นเขา ลงมือทำให้เท่าเป้าหมายครูสิตาตั้ง100 ล้าน action ยังไงคะอ้าวกูก็ action แบบคน100 ล้านสิมึง เพราะรู้ action แบบมีเหลือตอนนั้นเหลือยังเอ้ยกฎวิทยาศาสตร์แม่งทำงานเที่ยงตรงทำไมคุณสิตาถึงพูดอย่างนั้นก็ตอนแรกเหลือเงินติดตัว20 บาทพี่คิวไปกู้ญาติมาซื้อเครื่องสำอางคุณสิตาไปซื้อเครื่องสำอางที่สำเพ็งล้านลาเฮฮาปาจิงโกะสุดชีวิตวันเดียวกำไร 10,000 กูเอาเงิน 9,900 ลงคอร์สต่อเหลือเงินติดตัวอีก100อีกวันหนึ่งเสกกำไรมาอีก 20,000 จะไม่ให้เชื่อได้ไงวะ วันเดียวกูยังเสกได้เลยอ่ะ กูนั่งร้องไห้มาตั้ง10 ปีถึงว่าทำไมชีวิตกูอับปีจริงๆเลยทันใช่ป่ะ แล้วจะบวกเท่าไหร่อ่ะก็ขนาดกูล้านลาอาเจ๊กเหยียบตีนกูยังไม่ว่าเลยบาทจะกัดกูกูยังไม่บ่นเลย กูยังได้มา10,000เลยแล้วถ้ากูรู้สึกดีกว่านี้อารมณ์ดีมากกว่านี้เป็นล้านล้านเท่ามันจะเกิดอะไรขึ้นขอโทษนะคะ พูดหยาบๆเลยค่ะ7 เดือนได้ครบทุกอย่างที่เขียนค่ะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่อันนี้สอนฟรี ทันเชีย เฮ้ยอยากจะมีชีวิตดีๆดูหนังลบๆดูเพลงลบๆดูหนังน้ำเน่าดูแม่งข่าวเศรษฐกิจไม่ดี พูดถึงใจถึงอารมณ์ไหมลูกพิมพ์สิ action แบบเหลือๆคุณจะเป็นยังไงคะคนมาทวงหนี้มึงใจเย็นเดี๋ยวมึงเจอกูกูมี100 ล้านเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูตอนนั้นนี่ยัง เจ้าหนี้โทรมาเมื่อไหร่มึงจะจ่ายมึงจะเอาไว้ไหมชีวิตมึงบอกกันเนาะ พี่ ถ้าพี่ฆ่าหนูพี่ไม่ได้อะไรเลยนะ เนาะระหว่างชีวิตหนูกับ เงินพี่อยากได้อะไรคือกูอยากได้เงินโอเคได้พี่3 เดือนเจอกันขอเวลาหนูแป๊บนึงกูเห็นมึงโพสเงินคืออะไรทำไมไม่ใช้หนี้โอ้พี่การตลาดทั้งนั้นล่ะ3 เดือนพี่3 เดือนอดใจรอนิดนึงได้คืนแน่นอนวันที่ใช้หนี้เป็นไงเจ้าหนี้ ทุกวันนี้เจ้าหนี้เดินหลบอีห่ารวยกับกูแล้วเป็นไงคะสะใจไหม เปลี่ยนอารมณ์คนเดียวรวยทั้งโคตร ไม่เคยบอกเจ้าหนี้ว่าพี่ใจเย็นตอนนี้หนูยังหมุนไม่ทันไม่เคยเลยบอกกับตัวเองว่าแม่งเป็นไปได้พี่รอพี่รอ รอรอถ้าพี่รอไม่ได้พี่ฆ่าหนูเถอะเพราะหนูก็ไม่มีที่ไปแล้ว แต่พี่รอได้ไหมหนูขอเวลา3 เดือน สะใจ ทุกวันนี้เจ้าหนี้เดินหลบ เจอเจ้าหนี้ปินปินรถปอร์เช่ปิ๊งปิ๊งโอ้เสียงเพราะ สะใจ เจ้าหนี้ยังขี่มอไซค์อยู่เลยสะใจไหมกู สะใจ ใจเย็นๆไม่ใช่พี่ใจเย็นหนูหมุนไม่ทันอยู่ ที่พี่เห็นเงินแล้วการตลาดเงินจริงไม่มีเลย no way ครูสิตากอดเงินปลอมค่ะถือแบงก์กาโมฟินาเล่รู้สึกจริงโอ้ยเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงจักรวาลทำงานที่ตรงสายพูดสายภาพสาย acting อ๋อกูทำเต็มแล้วยังไงกูก็ได้ยังไงก็เป็นไปได้ใครว่าไม่ได้เลยของมึงกูมโนอยู่ในโลกของกู3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสดพวกส่องกันตาถ้าทะลุออกหน้าจอ Facebook พัสสิตา สะใจ พอกูรวยก็หาว่ากูหลอกคนอื่น พอกูลำบากก็บอกว่ากรรมของมัน ตกลงต้องการอะไรจากสังคมคะพวกปากดีชีวีไม่รอดเนี่ยต้องการอะไรคะ สนใจไหมล่ะไม่สนใจ หมาเห่าอย่าเห่าหมาตอบเดี๋ยวเราเป็นเพศเดียวกันพันธุ์เดียวกัน ทันเนาะ ดังนั้นเนี่ยตัดกรรมไว้สุดแล้วฟังไม่ทันกอไปกอมาใครเพิ่งมาไปขอคลิปมหากาพย์21 วันดูค่ะดูแล้วเปลี่ยนสันดานด้วยลูกฮะอีโหน ไม่ใช่ดูแล้ว3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออก ก็แล้วแต่นะชีวิตเองไม่ใช่ชีวิตข้าสอนฟรีแล้ว เรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนาไหว้ละขี้เกียจขายว่าบอกตรง ทุกวันนี้ไม่ได้อยากเปิดคอร์สอะไรหรอกแต่เปิดคอร์สแล้วลูกศิษย์สำเร็จเร็วก็เลยเปิด add ไปที่ไลน์ @coach_sita ค่ะราคาเดิมอยากรู้ add ไป ฟังครูสิตาไม่เข้าใจครูบอกเลยไปไหนก็ไปเถอะลูกไปฟังศัพท์สูงแม่พูดศัพท์สูงไม่เป็นเพราะว่าแม่พูดศัพท์แบบนี้แล้วแม่เปลี่ยนชีวิตเร็วแค่นั้นเองเป็นครูคนเดียวของจักรวาลที่สอนเร็วเร็วแรงแรกสุดแล้วนะคะครูสิตาประสบความสำเร็จเดือนแรก100 ล้านเท่าคุณได้ยินไม่ผิดค่ะ7 เดือนสร้างธุรกิจหลักร้อยล้านไม่เชื่อแล้วแต่รอดแล้วสอนฟรี ทันเนาะอาจจะมีจริตจะก้านหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานขมคอบ้างปกติรักก็รักที่ครูเป็นอย่างนี้อย่ารักในสิ่งที่ครูไม่ได้เป็น เนี่ยตัวจริง โอเคป่ะบางวันก็มาองค์หวานบางวันก็มาองค์เปรี้ยวแล้วแต่องค์มา ดังนั้นไหว้แทบเท้าเลยอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนาพี่ไม่อยากได้เงินครูที่อื่นเขาขายมึงก่อนแล้ว ขายก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนครูสิตาเหรอมึงช่วยเรียนก่อนกูค่อยขายทันเนาะรวยหยิ่งใช้เรียนชาติหน้าต่อยบ่ายยังใช้ไม่หมดเลยจักรวาลติดหนี้กูอีก100 ปียังใช้คุณไม่หมดเลยทำไมทำคุณงามความดีไว้เยอะแล้วไม่ต้อง inbox มาชวนครูสิตาค่าทำบุญนี่ไหมมึงอะทำบุญก่อนตอนนี้มึงอะทำบุญให้ตัวเองก่อนคิดดีพูดดีทำดีก่อนนะอะรอดเมื่อไหร่ช่วยใครได้ทั้งโลกแหละลุกออกมาช่วยกันค่ะสังคมไทยยังต้องการบุคลากรด้านดีอีกเยอะค่ะอยู่ในลูกของตัวเองค่ะทำแค่5 ข้อนี้ทำไม่ได้พูดเลยเอาที่เบิกบาน ใครที่สนใจมหากาพย์21 วันนะคะลงชื่อไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราเขามีคลิปนะคะเข้าไปกรอกรายละเอียดค่ะ ไม่ได้รหัส add ไปที่ Line @teachersita add ไปที่ Line @teachersita ใครที่สมัครแล้วไม่ได้รหัสนะคะไปเรียนประวัติครูสิตาก่อนว่าจากเงินติดตัว20 บาทติดลบ10 ล้านเนี่ยมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำอย่างไรสาบานอีกครั้งหนึ่งถ้าพูดนะคะไม่ใช่ถ้าครูนะคะ ไม่ได้เหลือเงินติดตัว20 บาท จริงๆขอให้ครูตายห่าตายคืนนี้ไปเลยแต่ถ้าครูเหลือเงินติดตัว20 บาทแล้วครูรวยครูรอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้ครูเจริญวันเจริญคืนดังแล้วดังอีกดังทะลุฟ้าทะลุโลกาสะเทือนสะท้านลั่นปัตตภีและขอให้ลูกศิษย์ที่ติดตามครูทุกคนนะคะประสบความสำเร็จโคตรง่ายโคตรสบายโคตรสบายสบายโคตรของโคตรของโคตรเร็วค่ะขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันไปและองค์ออกตามนี้นะคะเพราะว่ารักทุกคนค่ะไปแล้ว love you ไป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 อย่าลืมนั่งสมาธินะ โอเคป่ะ กินตำบักหุ่งก็กินคำใหญ่ฉีกปลาแดกก็ตอนใหญ่อย่าลืมนั่งสมาธินะนั่งสมาธิคุมตัวเองได้ดีนะคะ
ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับ